ก็สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวบลูทูธนะครับผมที่สำหรับไปใช้กับรถยนต์นะครับผมอ่าตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Ugreen นะครับผมอ่า Ugreen เนี่ยมันก็จะมีสินค้าหลายตัวเลยนะครับผมนี่ผมก็สั่งซื้อมาสองอันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ อ่าชาร์จแบตนะครับผมเอาไว้ต่อกับที่จุดบุหรี่นะตัวนี้ อ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบลูทูธไว้สำหรับใช้กับรถยนต์นะครับผมก็อ่าจะมีหัวเป็น AUX นะครับผมแล้วก็จะเป็นหัว ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้ไม่มีแบตในตัวแล้วครับผมตัวนี้ต้องใช้อ่าไฟเลี้ยงนะครับผมโดยการที่เราเสียบหัว ยู เอส บี ตัวนี้เข้าไปนะครับผมมันก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะไงวะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ห้าจุดศูนย์ นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อ่ายังใช้ วิทยุตัวเก่าอยู่นะครับผมแล้วอ่า ไม่มีบลูทูธนะครับผมใช้ตัวนี้ต่อเข้าไปได้เลยนะครับ แกะยากจริง เออ ผมเคยใช้ตัวไอตัวนั้นมาเป็นตัวแบบ คล้ายๆแบบเป็นหัวที่จุดบุหรี่อะครับผมอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นหัวอย่างเงี้ยแล้วเราก็อ่าหาคลื่นสัญญาณ ให้มันให้คลื่นสัญญาณมันตรงกับอ่าวิทยุของเรานะครับผมตัวนั้นน่ะมันจะมันจะมีคลื่นรบกวนนะครับผมแต่ถ้าเป็นอ่าบลูทูธเนี่ยมันจะไม่มีคลื่นรบกวนเลยนะครับ แกะไงวะเนี่ยอ๋อนี่ โอเค อุปกรณ์ในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวเนี่ยครับผมเจ้าบลูทูธนะครับผม แล้วก็มีคู่มือนี่มีคู่มืออยู่ในนี้ คู่มือก็ เป็น ภาษาจีนนะครับผมภาษาจีนภาษาอังกฤษก็มีนะครับผมอ่าโอเคก็ลองไปอ่านกันได้นะครับ แบรนด์นี้เชื่อถือได้แน่นอนนะครับผมเนี่ย Ugreen เนี่ยเขาทำหลายอย่างเลยนะครับผม เกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในรถนะครับผมหรือจะเป็นพวกอ่า อุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีหลายอย่างครับลองเข้าไปดูได้นะครับผมเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอนครับของแท้นะครับผมเนี่ย ให้ดูกล่องก่อนนี่ นี่ เครื่องหมายต่างๆนะครับผมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองมา ทดสอบใช้งานกันเลยครับผม แกะมาก่อน อึ๊บ โอเค ของผมก็จะเป็นอ่าวิทยุแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวเสียบ ยู เอส บี จะอยู่ข้างในครับก็เปิดตรงนี้มาก่อนนะครับ นี่ตัวเสียบ ยู เอส บี ของผมก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับผมแล้วก็ ต่อกับสาย AUX ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ ใช้งานง่ายครับผมเราไม่ต้องไปหาคลื่นเหมือนไอ้ตัวนั้นนะครับผม นี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ วัสดุก็ ดีนะครับผมแข็งแรงด้วยแล้วก็สวยสวยงามด้วยครับสีสวย โอเคให้เราทำการต่อ ยู เอส บี เข้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้ ดูก่อน ลำบากนิดนึงครับมือถ่ายมือถือด้วย อ่าต่อไป ชึบ โอเค น่าจะแน่นละ อ่า แล้วส่วนตัวนี้นะครับผมเราก็เสียบไปตรงนี้นะครับผม AUX นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อ่ามีอ่ามี ยู เอส บี เอ้ยไม่มี ยู เอส บี ใช่ไหมครับผมเราก็ให้ทำการซื้อตัวนี้มาก็ได้นะครับผม อ่า เราเอาที่จุดบุหรี่นะครับผมต่อเข้าไปกับตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็เอา ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็ส่วนสาย AUX เนี่ยเราก็เสียบกับวิทยุของเราได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี ยู เอส บี ในรถนะครับ เราก็ซื้อมาเพิ่มได้อ่ะอันนี้เราก็ต่อไปตรงนี้นะ AUX ปึ้ง โอ้ย โอเคน่าจะได้ละ อันนี้แน่นนะ อ่ะเราก็เก็บเข้าไปข้างในเลย ปึ้ง โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เราก็ ให้ทำการเปิดเป็น AUX ก่อนนะครับผมอันดับแรกเปิด AUX อย่างนี้ก่อนนะครับโอเค เราก็หาสัญญาณก่อน ให้เปิดบลูทูธ เดี๋ยว มีเน็ตหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธกัน อ่าเปิดทำการเปิดบลูทูธเลยครับ โอเค ชื่อบลูทูธมันก็จะขึ้นมาแล้วครับผมนี่ครับ Ugreen เจ็ดศูนย์หกศูนย์หนึ่ง นะครับผมให้เราทำการเชื่อมต่อได้เลย กดเข้าไป
Connected.
อ่ามันก็จะมีเสียง อ่าคนพูดมานะครับผม ก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมเปิด Wi-Fi แป๊บนึง โอเคผมก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเพลงกันดีกว่า อ่าเข้า YouTube เลยครับ เพลง ตืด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  อืม อันไหนก็ โคตรมันมันมันแรงติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย อ่าเสียงออกลำโพงแล้วนะครับ เดี๋ยว เราฟังเสียงชัดๆกัน นี่เป็นไง เสียงโคตรดีครับ เป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ โอ้โห ตึบเลยครับนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เจ้าบลูทูธติดรถยนต์นะครับผมยี่ห้อ Ugreen นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็ สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับผมนี่ผมก็สั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ